สวัสดีค่ะ เพลินไปในเกาหลีกับป้าใหญ่วันนี้นะคะ พาทุกท่านมาเที่ยวสวนซอนยูโดและร้านกาแฟซอนยูค่ะ สวนซอนยูโดนะคะ เป็นเกาะค่ะ อยู่ตรงกลางแม่น้ำฮันเลยค่ะ ส่วนร้านกาแฟซอนยูนะคะ ก็ตั้งอยู่ตรงกลางสะพานข้ามแม่น้ำฮันค่ะ ตามป้าใหญ่มาเลยนะคะ แม่น้ำฮันนะคะ เย็นมากเลยนะคะ เย็นจนเป็นน้ำแข็งนะคะ ค่ะ เราก็จะเห็นนะคะศาลาที่เอาผ้าเทปไว้พันไว้นะคะ แล้วก็ที่มีรั้วล้อมอยู่นั่นคือสวนซอนยูโด ตอนนี้เขาปิดนะคะ เพราะว่าโควิด สิบเก้า ค่ะ ปิดชั่วคราวค่ะ ค่ะ ตามป้าใหญ่มาเลยนะคะ ป้าใหญ่ตอนนี้กำลังเดินอยู่ค่ะบนสะพานนะคะ ข้ามมานะคะ อันนี้เป็นขาออกนะคะ ออกจากกรุงโซลนะคะ ป้าใหญ่เดินออกมา เห็นแล้วค่ะ ตอนนี้คือร้านกาแฟซอนยูโดนะคะ จะมีทั้งสองฝั่งของอ่าสะพานเลยนะคะ สามารถอ่าเดินลอดใต้สะพานไปหากันได้นะคะ เขาจะมีลิฟต์อยู่นะคะ ลิฟต์อยู่ใต้สะพานค่ะ เราก็สามารถใช้ลิฟต์นั้นนะคะ ข้ามไปมาหาสู่กันได้ ถ้าท่านไหนมาเที่ยวเองนะคะ ก็นั่งรถเมล์มาลงตรงอ่ากลางสะพานได้ค่ะ มีรถเมล์วิ่งผ่านหลายสายนะคะ นี่เลยค่ะ มาเที่ยวเกาหลีอย่าลืมนะคะ ร้านกาแฟที่อยู่กลางสะพานข้ามแม่น้ำฮันค่ะ นะร้านซอนยู มาแล้วนะคะ ถ้าเที่ยวเกาหลีห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ ร้านนี้นะคะ ไฮไลท์เลยค่ะ วิวแม่น้ำฮันนะคะ โดยเฉพาะยิ่งสวนที่อยู่ริมแม่น้ำฮันนะคะ บรรยากาศที่สวยงามนะคะ โอ้โหป้าใหญ่บอกได้เลยนะคะ กาแฟหลักสิบ วิวหลักล้านค่ะ ต้นไม้ที่ท่านเห็นนะคะ ข้างหน้านี้ส่วนมากนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือต้นซากุระค่ะ หรือว่าต้นเชอร์รี่บลอสซัมนะคะ คนเกาหลีเรียกพอดกดนะคะ ช่วงเดือนสามนะคะ หรือว่าเดือนมีนาไปปลายเดือนไปจนถึงเดือนเมษานะคะ ดอกจะบานสะพรั่งเต็มไปหมดเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้ามีโอกาส แวะมาเที่ยวที่ร้านกาแฟซอนยูค่ะ หรือว่าซอนยูคาเฟ่นะ กาแฟหลักสิบ วิวหลักล้านค่ะ ป้าใหญ่รับประกันค่ะว่าทุกท่านต้องชอบอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ป้าใหญ่ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ชมเพลินไปในเกาหลีกับป้าใหญ่จนจบคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกริ๊งๆ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ